ถ้าจะมีเรื่องราวของนักดนตรีคนไหนที่ลึกลับ น่าค้นหา หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ Robert Johnson ที่ผู้คนยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งราชาเพลงบลูส์กับตำนานความเก่งกาจ ความสามารถทางดนตรีที่เหนือมนุษย์ แต่ต้องแลกมาด้วยการขายวิญญาณให้กับซาตาน เรื่องนี้จะเป็นยังไง แล้วจะมีทฤษฎีไหนบ้างที่มาอธิบายความเก่งกาจของเขา เรามาติดตามได้ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระในคลิปนี้เลยครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้ครับ รบกวนทุกคนกด subscribe ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Robert Johnson เกิดในวันที่ แปด พฤษภาคมในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในเมืองที่อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักที่ชื่อว่าเฮเซลเฮิร์ส รัฐมิสซิสซิปปีครับ ถือว่าเป็นรัฐหนึ่งที่มีประวัติความสำคัญในเรื่องของคนผิวสี แรงงานทาสและดนตรีบลูส์ แม่ผู้ให้กำเนิดของเขาชื่อว่าจูเลีย และพ่อชื่อว่าโนอาห์จอห์นสัน Robert Johnson นะครับ เรียกว่ามีชีวิตที่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งตั้งแต่เด็ก มีชีวิตที่ระหกระเหเร่ร่อน เพราะว่าแม่ของเขาต้องเดินทางไปขายแรงงานในสวนในไร่ตามเมืองต่างๆ หรือมีบางช่วงนะครับที่แม่เขาต้องทิ้งเขาไว้ เพราะว่าต้องไปทำงานต่างเมือง ชีวิตของ Robert Johnson ในวัยเด็กเนี่ยเรียกว่าไม่ได้รับความอบอุ่นแบบครอบครัว หรือความรักจากพ่อนะครับ หรือแม้กระทั่งการยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นด้วยซ้ำครับ จนหลายปีผ่านมาแม่ของเขาแต่งงานใหม่โรเบิร์ตจำเป็นต้องย้ายไปอยู่กับพ่อเลี้ยงคนใหม่ของเขาที่มีอาชีพเป็นชาวนา เขาถูกพ่อเลี้ยงบังคับให้ไปช่วยงานในไร่ เพราะนี่คือวิถีการทำมาหากินเพื่อที่จะมีชีวิตรอด แต่เขาไม่อยากและก็ไม่ยอมทำ และบ่อยครั้งที่เขาถูกทำร้ายร่างกาย เพราะไม่ยอมไปช่วยงานในไร่ และในช่วงเวลานั้นเขาบอกกับตัวเองว่าเขาไม่อยากจะทำงานแบบนี้ อยู่ในระบบทาสที่ต้องโดนเอารัดเอาเปรียบ เขาอยากจะเป็นอิสระมีชีวิตเป็นของตัวเอง Robert Johnson เลยตั้งปณิธานไว้แน่วแน่ว่าจะยึดอาชีพนักดนตรีเพื่อจะเลี้ยงชีพให้ได้ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขามีความเชื่อว่าการจะเป็นนักดนตรีที่ดีได้นั้น จะต้องมีนิ้วที่สวยงามเรียวยาว ถึงจะบรรเลงเพลงได้อย่างพลิ้วไหว เล่นได้ถึงจิตวิญญาณของเพลงบลูส์ เขาจึงทนุถนอมมือของเขามาก ไม่ยอมจับจอบ ไม่ยอมจับเสียม ไม่ยอมทำงานในไร่เหมือนกับคนอื่นๆ มาถึงตรงนี้เราอาจจะต้องจินตนาการถึงไร่นาที่สุดแสนจะชนบท กับความยากจนที่ผู้คนต้องทำงานตลอด เจ็ด วัน ไม่มีวันหยุด ไม่มีทีวี ไม่มีวิทยุ ไม่มีสิ่งบันเทิงใดๆทั้งสิ้น จะมีก็แต่นักดนตรีที่ออกมาเล่นดนตรีในช่วงสุดสัปดาห์ นี่คือสิ่งบันเทิงเดียวสำหรับคนที่ทำงานเยี่ยงทาสจะทำได้ ที่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ความเหนื่อยยาก ลืมปัญหาต่างๆไปชั่วขณะหนึ่ง และดนตรีบลูส์มันก็เกิดและเติบโตขึ้นจากเหตุนี้ แต่การที่คุณจะเป็นนักดนตรีบลูส์แบบมืออาชีพได้นั้น การเล่นให้เพียงชาวนาชาวไร่ฟังเพียงอย่างเดียว มันคงไม่สามารถเลี้ยงชีพได้ ถ้าคุณอยากจะเลี้ยงชีพด้วยดนตรีบลูส์จริงๆ คุณต้องออกเดินทางใช้ชีวิตเยี่ยงนักดนตรีพเนจรไปตามเมืองต่างๆ จะด้วยรถเมล์รถไฟโบกรถหรือว่าเดินเท้าคุณก็ต้องไป จะเล่นในบาร์หรือว่าข้างถนนที่ไหนที่มีคนดูคุณก็ต้องทำ เพราะนี่คือวิถีเดียวหากคุณไม่อยากทำงานในไร่ และถ้าโชคดีและมีฝีมือพอ เจ้าของบาร์อาจจะชวนคุณไปเล่นในบาร์ของเขา แน่นอนว่ามันคือบาร์สำหรับคนผิวสีที่มีเงินหน่อย ต้องการมาเต้นรำและปลดปล่อย และนี่คือวิถีเดียวที่มันจะทำให้คุณอยู่รอด สำหรับ Robert Johnson เอง เขาก็เลือกวิถีทางนี้เหมือนกับนักดนตรีคนอื่นๆเช่นกัน ทุกเมืองที่เขาผ่าน ทุกเมืองที่เขาไป เขาพยายามจะเล่น เล่น แล้วก็เล่น ทุกตัวโน้ตที่เขาเล่นและร้องออกมา ก็เพื่อที่จะให้คนเมืองเหล่านั้น ที่บังเอิญผ่านมาได้ยิน เกิดความประทับใจให้ได้ พอเล่นจบแล้วก็ต้องหาทางไปต่ออีกเมือง อีกเมือง อีกเมือง วนอยู่แบบนี้ ต้องบอกว่าชีวิตแบบนี้ในสมัยนั้นมันยากมาก เพราะมีเรื่องของศาสนาความเชื่อเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คือผู้คนในเมืองต่างๆ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ และสำหรับพวกเขาแล้ว ดนตรีบลูส์คือสิ่งชั่วร้าย และเมื่อนักเทศน์ทั้งหลายเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดนตรีบลูส์มีไว้สำหรับล่อลวงหญิงชาย ให้เข้าสู่โลกที่มีแต่เรื่องที่ผิดศีลธรรม เรื่องของความมัวเมาและความรุนแรง นี่ก็เป็นความเชื่อของคนในยุคนั้น ซึ่งไม่ได้ส่งผลเฉพาะดนตรีบลูส์เท่านั้น ยังส่งผลต่อชีวิตความรักของ Robert Johnson อีกด้วย เขาตกหลุมรักเมื่อตอนที่เขาอายุ สิบแปด กับหญิงสาววัย สิบห้า ปีที่ชื่อว่าเวอร์จิเนีย ทราวิส ทั้งคู่ปิดบังเรื่องอายุเพื่อที่จะได้แต่งงานกัน แล้วทั้งสองก็ย้ายไปอยู่ที่ไร่แห่งหนึ่ง โดยโรเบิร์ตก็ทำตามสัญญา จับจอบขุดดินเป็นสามีที่ดี จนมาถึงในช่วงที่เวอร์จิเนียท้องแก่ใกล้คลอด จึงกลับไปอยู่กับยายที่บ้านเกิด เพราะคิดว่าน่าจะสะดวกกว่าในการคลอด และในช่วงนี้เองที่เขาโดนความเหงาความเปล่าเปลี่ยวเข้ามาทักทาย ทิ้งจอบทิ้งเสียม แล้วกลับมาหยิบกีตาร์ที่ถูกทิ้งไว้ในมุมหนึ่งของบ้านขึ้นมาเล่น ในระหว่างที่เขากำลังปลดปล่อยอารมณ์อยู่นั้น เขาก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า ในระหว่างที่เขาเดินทางไปหาภรรยากับลูกน้อยที่เพิ่งเกิด ถ้าได้แวะไปเล่นดนตรีตามเมืองต่างๆไปด้วย ตามแบบฉบับวิถีชาวบลูส์ที่เขาเคยทำก็คงจะดีไม่น้อย โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เขาจะไม่มีโอกาสเจอหน้าภรรยาสุดที่รักของเขาอีกแล้ว ภรรยาของเขาเสียชีวิตระหว่างคลอด พร้อมกับเด็กในท้องที่ไม่มีโอกาสลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ นับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและปวดร้าวที่สุดในชีวิตของ Robert Johnson เลยก็ว่าได้ จนเขาไม่สามารถพูดหรือว่าเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ เมื่อครอบครัวของเวอร์จิเนียถามเขาว่าไปอยู่ไหนมา มัวแต่ไปเล่นดนตรีของปีศาจอยู่ละสิ เลยมาไม่ทันเจอหน้าภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย แน่นอนว่าครอบครัวของภรรยาเขาหัวใจแตกสลาย และเอาความเศร้าเสียใจทั้งหมดโยนให้เป็นความผิดของเขา เขาใช้ชีวิตอยู่กับความเศร้า จนมาถึงวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคมในปี หนึ่งเก้า เก้าสามศูนย์ เขาได้เจอกับนักดนตรีบลูส์รุ่นพี่คนหนึ่งโดยบังเอิญ ที่มีนามว่า Son House เป็นศิลปินที่พอจะมีคนรู้จักอยู่บ้าง และจากจุดนี้มันจุดประกายอะไรบางอย่างในตัวเขาอีกครั้ง เขารู้สึกว่าการเป็นนักดนตรี เล่นดนตรีข้างถนนเพื่อแลกกับเศษเงินไปวันๆแบบนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ การได้เป็นนักดนตรีบลูส์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนจะต้องรู้จักเขา แต่ปัญหาก็คือฝีมือของเขาในตอนนั้น มันยังห่างไกลความเป็นจริงมากๆ และเขามักจะไปดู Son House เล่นกับวิลลี่บราวน์ที่สองคนนี้มักจะเล่นคู่กันที่บาร์แห่งหนึ่งในเมือง และเขาเป็นยิ่งกว่า เอฟ ซี ที่ตามติดไปทุกที่ และอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ในฐานะแฟนเพลง แต่ว่าดนตรีของทั้งคู่ โดยเฉพาะ Son House มีอิทธิพลกับชีวิตของ Robert Johnson มาก ถึงขนาดอยากจะขอเป็นศิษย์ด้วยซ้ำ และในช่วงเวลาที่ Son House และวิลลี่บราวน์พักเบรกระหว่างโชว์ เขาก็มักจะแอบเอากีตาร์ที่สองคนนี้วางไว้ขึ้นมาเล่น แต่นั่นก็ทำให้ Son House ระคายหู และก็ไม่ได้ปลื้มที่นักดนตรีฝีมือแบบนั้นจะมาเป็นศิษย์ของเขา จนทำให้ลูกค้าในร้านเกิดความรำคาญ แต่ Robert Johnson เองก็ไม่ย่อท้อ เพราะทุกครั้งที่เขาเห็นกีตาร์ถูกวางทิ้งไว้บนเวที เขาก็จะมักตรงเข้าไปและหยิบมันขึ้นมาเล่น แม้จะไม่มีใครอยากให้เขาทำแบบนั้นก็ตาม จนคืนหนึ่ง Robert Johnson โดนโยนออกจากบาร์ ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ็บช้ำน้ำใจมากครับ จนเขาพูดออกไปว่า you know what I will show you หรือแปลเป็นไทยว่า คุณรู้อะไรไหม สักวันหนึ่งฉันจะทำให้คุณเห็น แล้วเขาก็หายไป โดยไม่กลับมาที่บาร์อีกเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน หรือเอาจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้มีใครสนใจเลยก็ได้ จนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งปี Son House และวิลลี่บราวน์คู่หูคู่เดิมกำลังนั่งเล่นดนตรีอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งในรัฐมิสซิสซิปปี ภาพตัดไปที่ประตู มีชายผู้หนึ่งกำลังถือกีตาร์และเดินเข้ามาในบาร์ Son House จำได้ทันทีว่านั่นคือ Robert Johnson เขาเดินตรงมาที่เวที แล้วก็พูดกับ Son House โดยสีหน้าแววตาที่มุ่งมั่นว่า ขอให้เขาได้ลองเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ Son House ยังไม่ทันได้ตอบโต้อะไรครับ Robert Johnson ก็หยิบกีตาร์ของเขาขึ้นมา เพิ่มสายไปอีกหนึ่งสายจาก หก สายกลายเป็น เจ็ด สาย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก แม้แต่นักดนตรีที่มากประสบการณ์อย่าง Son House หรือว่าวิลลี่บราวน์ก็ไม่เคยเห็น ทำให้ทุกคนนั้นแปลกใจมาก และพอ Robert Johnson เริ่มเล่น ทุกคนก็อึ้งและทึ่งไปอีก แม้แต่ Son House ก็ไม่เคยเห็นใครเล่นกีตาร์ได้แบบนี้มาก่อน คือมันมีทั้งเรื่องของเทคนิคที่แพรวๆ และความไพเราะ มันเหมือนทุกตัวโน้ตพุ่งตรงเข้าไปสู่จิตใจของผู้ฟังอย่างบอกไม่ถูก Son House ถึงกับอ้าปากค้าง พอรู้สึกตัว เขาก็เกิดความสงสัยในทันทีว่า ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปี ทำไม Robert Johnson ถึงพัฒนาฝีมือได้รวดเร็วขนาดนี้ เรียกว่าฝีมือเหนือชั้นกว่าตัวเขาเองอีก หรือจะพูดให้ถูก มันเหนือชั้นกว่านักดนตรีบลูส์บนโลกใบนี้ เรียกว่าคนละระดับเลยก็ว่าได้ มันเป็นไปได้ยังไง เพราะก่อนหน้านี้ฝีมือการเล่นของ Robert Johnson ก็ทั่วๆไปค่อนไปในทางแย่ด้วยซ้ำ มีผู้เชี่ยวชาญได้อธิบายไว้ว่า ถึงแม้ว่าการเล่นของ Robert Johnson ในยุคนั้น ถ้าเทียบกับปัจจุบัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่เสียเลยทีเดียวก็ตาม แต่ความสามารถพิเศษเรื่องเทคนิคการเล่น การเคลื่อนไหวของนิ้ว จนกระทั่งเสียงกีตาร์ที่เปล่งออกมา ถ้าเปรียบให้เห็นภาพก็คือ เหมือนกับเสียงเปียโนที่ถูกเล่นด้วยมือสามมือเลยทีเดียว คือมันยากและล้ำหน้ามาก ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นเทคนิคใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเกินไปสำหรับฝีมือของคนคนเดียวที่ถูกเตะออกจากบาร์เมื่อหนึ่งปีก่อน มันเป็นไปไม่ได้เลย ต่อให้ฝึกหนักแค่ไหนก็ตาม ภายในระยะเวลาแค่ปีกว่าๆที่จะพัฒนาฝีมือได้ถึงเพียงนี้ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่ว่าอะไรกันนะที่ทำให้เขาเล่นกีตาร์ได้เก่งขึ้นถึงเพียงนี้ ภายในระยะเวลาอันสั้น จนมีคนพูดว่าเขาต้องไปที่ Crossroad หรือว่าสี่แยกแห่งนั้นแน่ๆ เพื่อขายวิญญาณให้กับซาตาน มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ ยังมีคนอ้างว่าเห็น Robert Johnson ไปคุกเข่าที่บริเวณทางสี่แพร่ง เพื่อทำข้อตกลงกับซาตาน เพื่อแลกเปลี่ยนดวงวิญญาณกับความสามารถทางดนตรี คำถามมันไม่ได้จบแค่นั้น ตามตำนานความเชื่อ การขายวิญญาณเพื่อให้ได้มาอะไรสักอย่าง ก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่างเช่นกัน Robert Johnson ได้มาซึ่งพรสวรรค์ในการเล่นกีตาร์และมีชีวิตดื่มด่ำกับความโด่งดังกับพรสวรรค์ที่ว่าคำถามก็คือ Robert Johnson ยอมแลกมันกับอะไรกันแน่ ชีวิตรักของ Robert Johnson เรียกว่าอาภัพมากๆ หลังจากที่เขาสูญเสียภรรยาคนแรกไป เขาก็พบรักเป็นครั้งที่สองกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าเวอร์จี้เคนซึ่งต่อมาไม่นานเธอก็ตั้งท้อง แต่เวอร์จี้ยังอยู่ในวัยเรียน และโรเบิร์ตก็รักเวอร์จี้มากๆ จึงขอให้เธอออกเดินทางไปกับเขา ไปในที่ที่เขาจะต้องไปใช้ชีวิตเยี่ยงศิลปิน แต่ครอบครัวของเธอเคร่งศาสนามากๆ ไม่อนุญาต เพราะเชื่อว่าดนตรีบลูส์คือดนตรีแห่งความชั่วร้าย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ Robert Johnson โดนพรากลูกพรากเมีย เพราะดนตรีบลูส์ที่เขารัก ในแต่ละคืนของเขา นอกจากการเล่นดนตรีแล้ว ก็หมดไปกับการดื่มเหล้าและผู้หญิงมากหน้าหลายตา เหมือนกับว่าเขาพยายามจะอุดรูโหว่ช่องว่างของหัวใจ แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อคืนหนึ่ง เขาเข้าไปพัวพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ซึ่งเป็นภรรยาของพนักงานในบาร์แห่งหนึ่ง ขณะที่เขากำลังดื่มวิสกี้ เครื่องดื่มโปรดของเขา โดยไม่ได้สังเกตว่าขวดวิสกี้ที่เขาเพิ่งสั่งมานั้นถูกเปิดไว้แล้ว ว่ากันว่ามีคนเห็นว่าอาจจะเป็นแฟนเพลงหรือว่าคนที่ไปเที่ยว เห็นเขากำลังจะดื่มเหล้าขวดนั้น เลยเข้าไปห้าม ปัดขวดตกลงพื้น โรเบิร์ตไม่พอใจเป็นอย่างมาก และด้วยอีโก้ของเขา เขาไม่เชื่อและไม่กลัว เขาหยิบขวดเหล้านั้นที่ตกแต่ไม่แตกขึ้นมาดื่มอย่างไม่สนใจ และกลับขึ้นไปเล่นดนตรีตามปกติ และในระหว่างนั้นเขาล้มลงทั้งนั่ง ต้องมีคนช่วยพยุงเขากลับที่พัก Robert Johnson เสียชีวิตในอีกสองวันถัดมา และในระหว่างนั้นมีคนได้ยินเสียงเขาร้องอย่างทรมานจนเขาหมดลมหายใจ ซึ่งเป็นเสียงที่ทรมานที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา หลังความรุ่งโรจน์จากฝีมือการเล่นกีตาร์อันลึกล้ำที่มีระยะเวลาเพียงแค่ แปด ปี จู่ๆ Robert Johnson ก็เสียชีวิตลงอย่างน่าเสียดายด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยสาเหตุการเสียชีวิตของเขานั้น ปัจจุบันก็ยังคลุมเครือ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ จากปากคำของเดวิด เอ็ดเวิร์ด นักดนตรีและเพื่อนรักของโรเบิร์ต ซึ่งอยู่ในวันที่เขาเสียชีวิต ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการถูกวางยาพิษ โดยสามีของหนึ่งในหญิงสาวที่เข้ามาติดพันโรเบิร์ต จนกระทั่งทำให้ราชาเพลงบลูส์ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเสียดาย แต่ก็มีนักประวัติศาสตร์อเมริกันบลูส์ที่ชื่อว่าเกรลดีน เวิร์ดโรซึ่งค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ Robert Johnson มายาวนาน อ้างว่าได้พบหลักฐานข้อความที่ระบุว่านักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มีโรคที่เรียกว่าซิฟิลิสมาตั้งแต่กำเนิด อยู่ด้านหลังใบมรณะของเขา มันจึงมีความเป็นไปได้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะเกิดจากการดื่มหนัก จนทำให้อาการผนังหลอดเลือดแดงในช่องอกเกิดโป่งพองจนกระทั่งเสียชีวิต แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ แม้จะมีผู้ต้องสงสัยหลายคนในเรื่องนี้ ทั้งตัวพนักงานในร้านเอง หรือแม้แต่ผู้หญิงที่โรเบิร์ตเคยเข้าไปพัวพันด้วย แต่เหมือนทางตำรวจก็ไม่ได้สนใจที่จะสืบหาคนร้ายอย่างจริงๆจังๆ ตัวชาวบ้านเองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าเป็นซาตานนั่นแหละที่มาเอาชีวิตของเขา เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยขายวิญญาณให้กับซาตาน เพื่อแลกกับความสามารถอันสุดวิเศษของเขา ที่ไม่มีใครสามารถเทียบทานได้ และคราวนี้ก็ถึงเวลาที่เขาต้องจ่ายให้กับซาตาน นั่นก็คือชีวิตของเขา ทิ้งไว้เพียงบทเพลง ยี่สิบเก้า เพลง กับรูปเพียงแค่ สาม ใบ ที่ยืนยันได้ว่าเขาเคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วสงสัยเหมือนกันไหมว่าไอ้ Crossroads ที่ว่าหรือว่าทางสี่แพร่งมันมีอยู่จริงไหม และมันอยู่ที่ไหนกันแน่ พิกัดในตำนานที่ว่านี้เชื่อกันว่ามันคือจุดตัดของถนนสองเส้น ในเมืองที่มีชื่อว่าคลาร์กเดลในรัฐมิสซิสซิปปีที่เป็นบ้านเกิดของ Robert Johnson ซึ่งจุดนี้ในปัจจุบันกลายเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวไปแล้ว แต่ก็มีอีกหนึ่งทฤษฎีที่เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดตัดระหว่างถนนไฮเวย์สายหนึ่งและสายแปดในเมืองโรสเดลรัฐมิสซิสซิปปีซะมากกว่า เหมือนกับคำร้องที่ปรากฏในเพลง Crossroads Blues แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนสถานที่ทั้งสองก็กลายมาเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจนมาถึงทุกวันนี้ ตำนานการขายวิญญาณของ Robert Johnson ปัจจุบันก็ยังมีคนพูดถึงอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวลึกลับ สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนได้เสมอๆ แต่ก็มีหลักฐานบางอย่างนะครับที่อธิบายว่าทำไมเขาถึงพัฒนาฝีมือตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ขนาดนั้น คือในวันที่เขาเดินออกจากบาร์เพราะโดนไล่ เขาได้ออกจากเมืองเดลต้ากลับไปที่เมืองบ้านเกิด เพื่อตามหาพ่อแท้ๆของเขา นั่นก็คือโนอาห์จอห์นสัน และในระหว่างนั้นที่เขาตามหาเขาก็ได้เจออาร์ตซิมเมอร์แมน นักดนตรีที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทางตอนใต้ของมิสซิสซิปปี คือตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ต การที่นักดนตรีจะดังได้ก็ต้องออกไปเล่น แล้วก็บอกกันปากต่อปากเท่านั้น และไอซิมเมอร์แมนก็ถือเป็นมือกีตาร์ที่เก่งที่สุดในโซนใต้ของรัฐมิสซิสซิปปี ผู้ซึ่งต่อมาเป็นอาจารย์ของ Robert Johnson ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาเลือกที่จะไปถ่ายทอดวิชา ที่เปรียบเสมือนห้องเรียนหรือว่าห้องซ้อม เรียกว่าน่าสนใจมากๆ เพราะมันคือสุสานที่อยู่ตรงข้ามบ้าน มันอาจจะดูหลอนๆกับความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว แต่ในอีกมุมหนึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าการเล่นกีตาร์ของ Robert Johnson จะแย่หรือว่าเคยโดนโห่มามากแค่ไหน สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นที่นี่แน่นอนครับ เอาจริงๆแล้วมันเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ลับที่ perfect มากๆสำหรับโรเบิร์ตที่จะไว้ฝึกวิชา โดยมีไอซ์ซิมเมอร์แมนเป็นอาจารย์ให้สำหรับข้อมูลชุดนี้ครับก็ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม โดยกลุ่มแรกเชื่อว่าที่ Robert Johnson เก่งขึ้นได้ เพราะเขาโดนดูถูก เลยเป็นแรงผลักดันให้เขาขยันฝึกซ้อมและตั้งใจเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาว่าทำไมฝีมือของเขาพัฒนาไปอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนกลุ่มที่สองครับก็บอกว่าการที่ Robert Johnson เลือกสถานที่ก็คือสุสานเป็นสถานที่ฝึกซ้อม สุสานนี่แหละที่เขาขายวิญญาณให้กับซาตาน ก็ไม่รู้สินะ ความจริงเป็นยังไงคงไม่มีใครตอบได้ครับ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไอ้เรื่องราวลึกลับแบบนี้แหละ ที่ไม่ว่าจะผ่านมานานสักแค่ไหน คนก็ยังพูดถึงเขาอยู่ และก็เชื่อว่าตำนานเรื่องราวของ Robert Johnson ผู้คนก็ยังจะพูดถึงเขาตลอดไป หรืออย่างน้อยก็ยังอีกนานครับ